พี่กวางเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นคนโรแมนติกเหมือนกันนะแล้วเป็นคนแบบจดจำ moment ต่างๆที่สำคัญโดยเฉพาะในการมีครอบครัวอะไรที่เป็น moment สำคัญ moment หวาน moment ประทับใจพี่กวางเก็บไว้หมดนับร้อยอัลบั้ม โอ้โหค่ะ
นั่นก็สามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหโอ้โหนี่ตั้งโอ้โห
นะอันนี้ตั้งแต่เด็ก
ถ้าสีขนาดนี้แสดงว่าวัยเด็กเลยนะคะ
ไม่เด็กเลยอันนี้จีบกันนี่ไปหาที่บ้านนี่ที่บ้าน
บ้านพี่
อันนี้
อืม
แน
ไปแล้วก็ไปนั่งคุยกันอย่าง
่
นั่น
เงี้ย
เอ
แหละก็
แล้วก็บางทีมีแม่
อ
แล้วแม่ก็นั่งอยู่ใกล้
กับน้องแม่ก็นั่งอยู่แถวนั้นอะ
ถึงแม้ว่าจะได้ถ่ายรูปใกล้ชิดแต่คนถ่ายคือแม่ โอเคนะรู้เรื่องนี่วันแต่งงาน
ใช่แม่ถ่ายให้
ก่อนแต่งงานทีนึง
โอ้ ยคุณพีคๆเลยนะครับผมพีคๆเลยนะครับผมนี่
นี่เพลงเข้ารับพระราชทานพี่เก็บตั้งแต่พี่เป็นนักเรียนราชินีนะนี่ Student of Week นะ
นี่ หนู Student of Week
เกิดทันไหมเกิดทันไหม
Student Weekly
ใช่
อ่า
เก่งเก่ง
บอกเลยนะเด็กทุกคนมีความใฝ่ฝันอยากลงคอลัมน์นี้
Student Weekly ใช่นี่แฟนแฟนพี่แฟนคนแรก
ราวต่างๆ เฮ้ยทำจริงพี่ อย่างนี้ได้เลยเหรอ
แฟนฉันอย่างเงี้ยหรอแฟนคนแรกแฟนฉันดูสิดูสิชมพู่แฟนฉัน
เหรอ นี่ ชอบพี่กวางเหรอ
ไว้
ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยนะ ตั้งแต่ยุคฟิล์มจนยุคดิจิตอลนะคะ
ยุค อนาล็อก
ดูแลความรักกันยังไงคะถึงยังหวานชื่น
ให้เป็นตัวเองให้มากที่สุด
อ่า
พี่น็อตเป็นไงพี่น็อตเป็นอย่างนั้นนะกวางเป็นไงต้องเป็นอย่างนั้นนะแล้วดูด้วยว่าเรารับกันได้ไหมแล้วก็เรามีข้อตกลงกันว่า
อ่าอ่า อ่า อ่า ค่ะ
หากเราทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเมื่อไหร่
เออเออ เออ
อืม
ห้ามข้ามคืน
ต้องเคลียร์กันให้จบ
ต้องเคลียร์กัน
เคลียร์ถึงเช้าก็ถึงเช้า
อ๋อเหรอ เหรอ
เออไม่จบก็ต้องเคลียร์พรุ่งนี้ไปถ่ายละครก็ไม่ต้องนอน
เหรอ
เออ
นั่งคุยกันให้รู้เรื่องอย่างนี้กันไปเลย
ต้องไปเลยคือถ้าพี่น็อตเดินหนี
เออ
มานี่พูดกันให้เรื่องก่อน
อืมอืม
เออเออเออ
งี้ แมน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 แล้วก็ก่อนนอน
อืม
ค่ะ
แล้วก็ก็จะมาหอมพี่กวาง
เหรอ
อ่าทุกคืน
ข้ามลูกมาเลยอย่างนี้
ทุกทุกวันตั้งแต่วันแรก
เหรอก่อนนอนต้องมีการหอมกัน
อืมอืมใช่
Good night Good night กวางฝันดีนะคะบอกอ้าว
อ่าอ่า
Good night พี่น็อต
เออ เออ
ทำอย่างเงี้ยทุกวันจนบางวันเนี่ยไปถ่ายละครไกลๆหรือพี่น็อตไปต่างประเทศมันจะรู้สึกแปลกที่ไม่ได้ทำ
อ๋อมันมีอะไรขาดหายไป
อ่ามันนอนไม่หลับ
อ๋อเหรอ
ก็ยังไม่ได้หอมนอนไม่หลับ
แน่ รอดตัวแล้ววันนี้
แล้วพี่ก็ชอบชอบหอมเขา
เออเออ
นะ
เออนี่
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอพี่
เออ
เออ
บ้า
เออดีนะแต่งงานมายี่สิบกว่าปีก็มาเขินกันว่ะ แล้วพูดเลยนะอีสามคนนี้เหมือนแบบเป็นส่วนเกิน
เออช่วยเอาฉันออกไปจากตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เออเรามานั่งอะไรกันเนี่ยกลิ่นมีส่วนไหมกลิ่นมีส่วนไหมว่าแบบว่าเพราะหอมคือมีกลิ่นหอมเราถึงอยากหอมหรืออะไรยังไงหรือว่ามีกลิ่นเฉพาะตัวอะไร
อันนี้งี้ พี่กวางอ่ะ พี่กวางอ่ะเป็นคนที่ชอบน้ำหอม
เออ อ๋อ
อ่ะเป็นคนที่ชอบน้ำหอมแล้วก็ยังไม่แต่งงานกับพี่น็อตเนี่ยก็ ก็ชอบฉีดน้ำหอม
เออ
ฉีดก่อนนอนอ๋อ
โดยเฉพาะก่อนนอนอ่า
อืม
เอ้าเหรอ
ก่อนนอนก็ฉีด
พี่ฉีดซ้ำ
คือฉีดตอนเช้าอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ก่อนนอนอาบ
เออ เออ
ก็เดี๋ยวฝันไปเจอใครแล้วมันไม่หอม
น้ำเสร็จ
อ๋อ
ไม่ได้คิดอย่างนั้น
เผื่อเจอชายในฝัน
เขาฉีดเพื่อตัว
เ
ใช่ใช่ตรงนี้คือเรา
เองฉีดเพื่อตัวเอง
ออ
รู้สึกว่าเราสดชื่นนะคะอ่าแล้วก็
เออเออ
เออ
ทาครีมหอมๆฉีดน้ำหอมเนี่ยความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆทีนี้
เออเออ
แต่งงานก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพี่น็อตก็มาหอมเราก็รู้สึกว่าเออเราก็มีความ
เออ
อืม
มั่นใจนะเออแบบนะใช่ไหมเขาหอม
เออ เราหอมแน่นอน
อ่ะแล้วทีนี้วันหนึ่งก็ Madame fin เขาก็ติดต่อมา
เออ
อืมว่า อยากให้เป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมเราก็เฮ้ย
เออ
อะไรยังไงเราเคยเห็นแล้วมีดาราเป็นพรีเซนเตอร์หลายคน
เออ ค่ะค่ะ
ดีจริงก็เปล่าเนี่ย
เออ
ในในใจก็คิดเพราะว่าเป็นคนที่เลือกเยอะอยู่แล้วไม่ค่อยได้รับอะไรง่ายๆนะคะ
เข้าใจค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าให้เขาส่งมา
ฮะ
ดูเพราะเราชอบน้ำหอมใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่บอกตรงเราไม่ค่อยได้ใช้น้ำหอมไทยอ่ะ
เออ
แต่อันนี้น้ำหอมของคนไทยอ่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็ดูเออหอมแฮะ
เออเออ
อ่ามีกลิ่นนู้นกลิ่นนี้กลิ่นนั้นแล้วก็เขาก็บอกว่าลองฉีดผสมกันแล้วมันจะได้ออกมาเป็นกลิ่นใหม่ๆเจอเหงื่อแล้วเจอกลิ่นมันก็ยังดีอยู่พอได้มาปุ๊บพี่น็อตมาดมหน่อย
ค่ะ อ่า มาดมหน่อย
มามาช่วยดมให้หน่อยว่า
เวลาดมเนี่ยดมจากขวดหรือดมจากเราคะ
มาหอมที่ที่ตัวฮะ
แน่ ค่ะ
พี่พี่บอกว่าคนเราอะชีวิตคู่เนี่ยมันต้องอย่าจืดชืด
อ่า เออ
มันต้องมีอะไรตื่นเต้นไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลกใหม่ไปเรื่อยๆใช่ไหมชมพู่
อ่า
ค่ะค่ะ
เออ
ชมพู่มีไหมคะเปลี่ยนแปลกเปลี่ยนแปลกแปลกไปเรื่อยๆมี
ค่ะค่ะค่ะพี่ค่ะค่ะ เปลี่ยนยังไงอะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดอันนั้นบ้านนั้นอาจจะเปลี่ยนชุด
อันนี้ก็เปลี่ยนชุดบ่อยพี่เห็นนะใช่ไหมคือมันก็ต้องมีอะไรที่ให้มันไม่ไม่ซ้ำซากน่าเบื่อ
อ่าบ้านนี้เปลี่ยนชุดค่ะ เออ อ่า
ทีนี้พี่ว่ากลิ่นมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อ่าอ่า
ตื่นเต้นกระชุ่มกระชวยไม่ได้ว่าต้องใช้กลิ่นเดียวไปตลอดชีวิตไม่ใช่
อ่า อ
อืมอืม
อ่าเขาจะได้รู้สึกเหมือนเขามีแฟนหลายๆคนอ่า
่า อ่า
เอ๊ะวันนี้กลิ่นหรือไหม
โอ้โหนี่ได้อีกคนหนึ่งละ
อ่า
<laughs> พอเปลี่ยนกลิ่นโอ้ยอีกคนหนึ่งละ
เออเปลี่ยนกลิ่นนะ
ไม่แล้วพี่ก็กลับมาที่น้ำหอมต่อพี่ก็รู้สึกว่าน้ำหอมนี่มันต้องแบบ
เออ
ประเทศ
ฝรั่งเศสไหมเออ
ฝรั่งเศสใช่ไหมอ่าอ่ะโอเคหัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสนะ
เออเออ
แล้วก็เขามีสถาบันน้ำหอมนานาชาติเนี่ย
อ๋อ
อิฟล่าอิฟ
อิฟล่าเนี่ย
ค่ะ
ล่าอืม
รองรับ
อืม
อ่า
นะจากประเทศ
สวิตเซอร์แลนด์
เออ
อ่า
ใจสุดท้ายเราก็เลยรับเป็นพรีเซนเตอร์
อ่า ค่ะกลิ่นไหนที่พี่กวางชอบและกลิ่นไหนที่พี่น็อตชอบเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ เขาส่งไปให้ลองเนี่ยมันมีสีแดงสีดำแล้วก็สีเขียวใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าลูกให้ทุกคนดมอ่ะก็เราต้องหอมกันหมดใช่ไหมคะอ่ะน้องเนยน้องเนยเลือกสีเขียวพี่น็อตกับน้องเนทเลือกสีดำแล้วพี่กวางเลือกสีแดงเราก็เห็นเขามีใหม่ๆมาอีกเรื่อยๆแต่จริงๆแค่สามกลิ่นแรกที่เราที่เราหอมกันเนี่ยเราก็ปนกันไปกลิ่นไปกลิ่นมามันก็เลยกลายแตกออกมาเป็นหลายกลิ่นไปหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า อ่า
นี่นี่อันนี้เป็น เอ่อใหม่นะกลิ่นใหม่อ่ารุ่น
summer อะไรเนี่ย
Summer Finale
อ่า เริ่มไปการดมกันแล้วค่ะ
พี่น็อต นะคะ
อ่า เอ้ยขนลุกอีกแล้วพวกเรา
พี่น็อตค่ะ
เออ เดี๋ยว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 ใจเย็นค่ะ ก็เลยเถิดไปกันใหญ่แล้วค่ะเนี่ย รุ่นใหญ่แล้วนะคะใจต้องนิ่งนะคะพวกเรา
พี่จะบอกงี้สำหรับพี่กวางนะ
อ่า
คุณค่าไม่ได้อยู่ที่ราคาเท่านั้นอ่าบางทีของดีราคาไม่แพงเราก็ชอบ
อ่า ก็มีนะเออ
ทีนี้อย่างอย่างเงี้ยเราถือว่าคุ้มมากเขามีโปรโมชั่นเรื่อยๆค่ะ Madame fin เนี่ยอย่างโปรโมชั่นล่าสุดเนี่ยอันเนี้ยพันกว่าบาท
ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
หมดเนี้ยพันกว่าบาท
เจ็ดชิ้น
มีเจ็ดชิ้น
เออ
จริงๆเนี่ยต้องบอกนะว่า Madame fin เนี่ยเป็นเป็นน้ำหอมคนไทยเขาก็จะเข้าใจอากาศของเมืองไทยเพราะฉะนั้นเวลาฉีดเนี่ยกลิ่นมันก็จะไม่เพี้ยนไป
ค่ะ อ่า ถึงแม้โดนเหงื่ออะไรก็ตาม
ใช่เขาจะมีเอกลักษณ์เขาใช่ไหมถ้าฉีดใครกลิ่นก็จะ
อ่า
เป็น
คนนั้น
เป็นเพราะว่ามันเป็นผสมกับกลิ่นตัวของแต่ละ
คนนั้น
อ่า
คนด้วย แล้วถ้าใครสนใจนะคะง่ายมากเลยค่ะเข้าไปที่ ไลน์ แอด ฟิน ยี่สิบหก นะคะ F I N สองหก นะคะ หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ก็จะได้เซตพิเศษเซตนี้เลยนะครับ มีน้ำหอมสีแดง สีเขียว สีส้มนะครับ แล้วก็มีโลชั่นดอกไม้ด้วย
ค่ะ โอ้ยหอมมาก
แค่นั้นไม่พอ มีสบู่สมุนไพรจากธรรมชาติอีก สาม ก้อนนะครับ
สามก้อนเลย
ทั้งหมดนี้ราคา
แค่พันกว่าบาท
อืมถ้าใครไปเห็น
ซึ่งจริงอ่ะ
Madame fin ที่ราคาถูกมากๆเนี่ยถูกผิดปกติ
ถูกกว่านี้อีกเหรอ
ถูกผิดปกติเนี่ยต้องระวังนะ มันเป็นของปลอม
อ๋อ
แล้วก็
อืม
ชุดเนี้ยพี่ขอมอบให้น้องทั้งสามคน
โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะคะ น้องน้องแบ่งกันเองนะคะเพราะว่า
ค่ะแบ่งกันเอง
เพราะว่าอย่าไปแย่งกันนะ
ค่ะผลประโยชน์ลงตัวค่ะค่ะพวกเรามีความสุขมากนะคะ
ของหมด
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่น็อตพี่กวางมากๆเลยค่ะที่มาร่วมแซบกับเราในวันนี้
นะคะ
โอ้ขอบคุณนะ
ค่ะ
เราขอบพระคุณค่ะ
พี่ดีใจมากที่เจอพิธีกรที่น่ารักทั้งสาม
ขอบพระคุณค่ะ